สวัสดีครับ นี่พามาดูต้นทุเรียน โอ้ลูกกำลังออกเลยนี่นึกว่ายังไม่ออก เดี๋ยวนะ ดูดิ เขาเอา ไม้ไผ่ยันไว้นะ นี่นะสวนทุเรียนอันนี้ที่เขาชะเมานะครับผมอยู่ที่เขาชะเมา รีมาเที่ยวน้ำตกอันนี้ทางเข้าน้ำตกเลยเนี่ยข้างหน้าก็เป็นทางเข้าน้ำตกนะครับ นี่พามาดูทุเรียนจากต้นเลย แต่ไม่เห็นเจ้าของสวนนะแต่น่าจะถ่ายได้แหละเขาคงไม่ว่าเนาะ เจ้าของน่าจะใจดีอยู่เพราะว่าอยู่ข้างถนนน่าจะมีคนมาถ่ายบ่อย นี่นะลูกออกเยอะ ลูกติดแล้วนะอีกไม่นานก็เก็บแล้วมั้งเนี่ย ทุเรียนนะครับเขาชะเมาทุเรียนระยอง ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็สวนทุเรียนนะครับ เนี่ยด้านหน้าก็เป็นทางเข้าน้ำตกเขาชะเมาแล้ว โอ้ยลูกกำลังนี่เลย ดูดิ ทุเรียนทุกคน <laughs> ตื่นเต้นทุเรียนนึกว่ามันยังไม่ออกนะออกแล้วนะ เนี่ยอีกสักพักก็ได้เก็บแล้วนะ พามาดูต้นทุเรียนแบบ ใกล้ๆเสียดายไม่เจอเจ้าของถ้าเจอเจ้าของก็จะถามอยู่นะครับว่าจะได้เก็บช่วงไหนอันนี้ลูก ใหญ่กว่ากำมือนิดนึง อันนี้ยังเล็กอยู่ ก็จะมีนะต้นด้านในก็มีนะครับ อันนี้อยู่ติดถนนเลยอันนี้ต้นเนี้ยใหญ่ ไอ้ลูกนี้ใหญ่ อันนี้น่าจะได้เก็บเร็วๆนี่แหละโอ้โหมีลูกหนึ่งไม่ใช่ต้นหนึ่งมีหลายลูกเลยนะ เนี่ยเห็นไหมมันอาจจะถ่ายย้อนแสงเนาะ ฝั่งนู้นหลายต้นเลยนะ แต่ว่าเราไม่เห็นเจ้าของเขาเนาะ ก็เลยไม่กล้าที่จะ โอ้พี่เขาน่าจะอยู่ด้านในนู่นแหละ เนี่ยทุเรียน ฝั่งนี้ลูกน้อยๆอยู่แต่ฝั่งนี้เยอะ ครับนี่เรากำลังจะกลับพอดี มาเจอทุเรียน ระยองนะครับ ก็ใกล้จะ นี่นะเวลาเขาปลูกอันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกใหม่เขาจะพูนดินขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย ทำให้พื้นมันสูงๆนะแล้วก็วางระบบน้ำเวลารดน้ำก็จะ พ่นมาตามนี้เนาะแล้วก็น่าจะมี เกลือนะใส่สารอาหารได้พวกนี้ เนี่ยระบบน้ำ อ่ะทุเรียนระยองนะครับเผื่อใครอยากจะ กินทุเรียนช่วงนี้ ทุเรียนระยองออกแล้วนะ นี่ บอกเลยสวยๆนะครับ อันนี้เขาก็ปลูกทุเรียนกัน น่าจะหลายปีแล้วต้นนี้ ก็ใช้ไม้ค้ำแบบนี้นะ เพื่อกันกิ่งหักเพราะว่ามูลค่าเขาสูงนะครับ ทุเรียน โอเคนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้แหละ อันนี้ต้นไม่สูงเท่าไหร่บางที่นี่ต้นสูงมากนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปสั้นๆแค่นี้นะครับกับต้นทุเรียน จากสวนทุเรียนเขาชะเมานะครับจังหวัดระยองนะครับ